สวัสดีค่ะ นิชานีวงบาค่ะ เจ้าหน้าที่โครงการที่ศูนย์ต่อต้านการทุจริตแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก หรือ UNODC ค่ะสำหรับบทบาทของ UNODC ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งในคณะผู้จัดงานค่ะ โดยทาง UNODC เนี่ยมีความร่วมมือกับศูนย์วิทยาการอาชญากรรมแห่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะสำหรับเป้าหมายหลักในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อ สร้างความตระหนักรู้ให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ รวมถึงนรต.ด้วยนะคะ ว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ แต่ว่าสามารถส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในด้านต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคม ความยุติธรรมรวมไปถึงอนาคตของประเทศชาติด้วยนะคะ ซึ่ง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็มุ่งหวังให้น้องๆเนี่ย ได้สร้าง mindset นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการเรียนทฤษฎีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเป็นการปลูกฝัง mindset ให้น้องๆเนี่ย มี mindset ที่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ รวมถึงมีความกล้าหาญแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคตเวลาน้องๆไปเป็นผู้นำนะคะ ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนน้องๆจะได้รับเข็มทิศทางจริยธรรม เพื่อให้ช่วยนำไปชี้ทางไม่ให้หลงไปกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงในอนาคตได้ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกกลุ่ม ผู้เข้าร่วมนะคะเป็นนรต.หรือว่านักเรียนนายร้อยตำรวจกับเยาวชนนักศึกษานะคะ ก็คือเหตุผลเลยเนี่ยคือเพราะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของผู้นำในอนาคตนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะได้ตัวแทนจากทั้งสองภาคส่วนเลยด้วยกันนะคะ ก็คือนรต.เนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้บังคับใช้กฎหมาย ส่วนนิสิตนักศึกษาแล้วก็น้องๆเยาวชนเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังประชาชนหรือว่าภาคทางสังคมนะคะ ซึ่งการนำคนสองกลุ่มมาอยู่ด้วยกันเนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสะพานแห่งความเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งแม้ว่า ที่มาหรือว่าภูมิหลังของน้องๆเนี่ยจะมาจากสถานศึกษาที่ต่างกัน ได้รับการเรียนการสอนในวิชาที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยมีความโปร่งใสหรือว่าเป็นสังคมในอนาคตที่น่าอยู่เนี่ย เราน่าจะต้องเริ่มจากการที่ผู้นำรุ่นใหม่เนี่ยมีความตระหนักรู้หรือว่าให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ มีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นอันนี้จึงไม่ใช่การคัดเลือกผู้เข้ารับการฝึกอบรมอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นการ ลงทุนในกลุ่มผู้นำในอนาคตเพื่อสร้างให้การ ดำเนินชีวิตเนี่ยมันสามารถใช้ความซื่อสัตย์สุจริตมา เป็น หลักการในการดำเนินชีวิตได้นะคะ หรือว่าเป็นการ drive เป็นการขับเคลื่อนให้เกิด integrity in action อย่างแท้จริงค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่าพลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือว่าอำนาจหน้าที่ที่น้องๆจะได้รับมอบหมายในอนาคตนะคะแต่ว่าสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เลยในการตัดสินใจของน้องๆทุกการกระทำนะคะในการรักษาความซื่อสัตย์สุจริตค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ยพี่เชื่อเหลือเกินว่ามันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะคะแล้วทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็ช่วยยืนยันหรือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วแหละว่าเราทุกคนเนี่ยมุ่งหวังที่จะให้ประเทศของเรามีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนว่า หลังจากจบเวิร์กช็อปครั้งนี้ไปนะคะเราไม่ใช่เฉพาะผู้สังเกตการณ์ ในสังคมเท่านั้นแต่ว่าเราจะเป็นหนึ่งในกลไกหรือว่าเป็นผู้สร้างสังคมที่น่าอยู่โปร่งใสแล้วก็มีอนาคตที่ไฉไลสำหรับประเทศไทยของเราในอนาคตค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับเตชินครับ นายชินภัทร โตเสนครับ ปัจจุบันเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยครับ จริงๆ ในเรื่องของการต้านทุจริตนะครับทางสภาเด็กและเยาวชนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่เรามองเห็นว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยควรมีพื้นฐานในการที่จะสามารถสร้างความรู้หรือว่าสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายและพื้นที่ตรงนี้หรือว่าโครงการนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะสามารถทำให้เด็กนั้นมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมีความหมายเกี่ยวกับการต้านทุจริตได้ด้วยครับ เรื่องแรกเนี่ยสำหรับเยาวชนที่จะสามารถเป็นคนเข้ามามีบทบาทนะคือหนึ่งคือถ้าเยาวชนมีความตระหนักรู้มากพอครับเยาวชนเองเนี่ยสามารถเป็นหนึ่งคนที่มีคุณภาพในอนาคตได้ครับสองเลยก็คือเยาวชนพอมีความรู้เนี่ยการส่งต่อความรู้สู่คนรุ่นหลังครับการที่เรามีการทุจริตเกิดขึ้นทุกวันนี้ครับเพียงเพราะว่าณวันหนึ่งของไทยเราเองเนี่ยการพูดถึงเรื่องนี้มันน้อยมากๆและวันนี้เยาวชนเองเนี่ยควรที่จะเห็นความสำคัญเพราะว่าอนาคตของพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเช่นเดียวกันครับ แน่นอนครับความคาดหวังมันมักมาอยู่แล้วกับโครงการอยู่แล้วนะครับซึ่งความคาดหวังแรกที่เราอยากจะเอาไปนำก็คือวันนี้เรามารับข้อมูลนำเข้าครับว่าข้อมูลการต้านทุจริตแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานเนี่ยมียังไงบ้างทีนี้สิ่งที่เราอยากจะทำต่อคือการขยายผลไปในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าเราเองก็มีแผนที่จะทำงานร่วมกันกับทางสำนักปปช.เองหรือว่า UNODC อยู่แล้วครับก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนอีกหนึ่ง vision ที่เราอยากจะทำให้มัน complete เพื่อที่จะสามารถสร้างความตระหนักรู้แล้วก็สร้างพื้นที่ของการมีส่วนร่วมในการต้านทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับกรนะครับนายธนากรเคลือบคนโทจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ค่ะ และดิฉันค่ะ ฟิล์มณัฐพร อำไพจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับก็ผมนักเรียนร้อยตำรวจสลัด16ครับ
ครับ สวัสดีครับ นักเรียนนายร้อยตำรวจวุฒินันตาตะครับ ชื่อเล่นชื่อเจ
สวัสดีครับกับผมนายริดวานเจฮะ เป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยที่ดูแลกำกับสำนักป้องกันปัจจัยเสี่ยงและพิทักษ์สิทธิ์ครับ
ก็คือว่าอันนี้เป็นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจากพี่นารานะครับแล้วพอได้รับรู้ข้อมูลว่าจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันแล้วเราเห็นว่าในสังคมเราเนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยคอร์รัปชันมันค่อนข้างเยอะมากเราก็เลยจะมาเรียนรู้ว่าการเกิดคอร์รัปชันจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากใครแล้วก็มีใครบ้างที่สามารถต่อต้านคอร์รัปชันได้นอกจากตัวเราเอง
ค่ะ และสำหรับฟิล์มนะคะ ก็คือเบื้องต้นเราได้ทำงานกับปปชอยู่แล้ว เราอยากจะร่วมงานกับองค์กรอื่นๆบ้างว่าเขามีมุมมองทัศนคติความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตค่ะใช่
คอร์รัป
ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้มาเวิร์กช็อปกับหน่วยงานข้างนอกครับที่เป็น หน่วยงานนอกโรงเรียนครับเป็นสภาเด็ก
ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็เป็นโอกาส เราได้มาสัมผัสมุมมองของเพื่อนๆที่อยู่ในส่วนของ มหาลัยเป็นเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกันก็ทำให้ทราบมุมมองของประชาชนว่าเขาเนี่ยมีมุมมองต่อตำรวจเนี่ยยังไงแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยแก้ไขในเรื่องไหนบ้างในอนาคตก็เราเนี่ยที่ว่าตอนนี้เราเป็น จุดเล็กๆใน คนเล็กๆคนหนึ่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ อยากที่จะเอาข้อบกพร่องข้อแก้ไขที่ได้รับมานำไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคต
เป็นกิจกรรมที่ระดมความคิดระหว่างเยาวชนกับเจ้าหน้าที่ที่เรียนตำรวจอยู่ครับเพราะว่าเราคิดว่าเป็นอะไรที่เราคิดไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาเป็นกิจกรรมร่วมกัน เราคิดเขาตอบเขาคิดเราตอบอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นการที่เรานำเสนอไอเดียซึ่งกันและกันเราทำให้ในวันนี้เราจะได้เห็นมุมมองของเยาวชน มุมมองของเจ้าหน้าที่ มุมมองของคนที่กำลังเรียนตำรวจอยู่ว่าเขามองยังไงว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น และอะไรที่ประชาชนคนไทยที่กำลังตั้งคำถามอยู่ บางอย่างเขาคิดว่า เขาอยากเต็มที่จริง ๆ แต่ว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างไม่เป็นจำนวนของคดีที่เยอะมากๆที่เขาต้องบริหารน่ะทำให้มันเป็นครั้งแรกที่เราพอมาพูดคุยในโครงการนี้ เราจะได้เข้าใจในสิ่งนี้ และรู้สึกว่าพี่ๆเองก็เต็มที่สุดๆนะครับ
กิจกรรมที่ประทับใจคือมาวันแรกเลยเราได้ ice breaking จากพี่อะไรพี่เตชิน
พี่เตชินค่ะ
ทำ ice breaking ให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากพี่ๆนายร้อยตำรวจด้วยเราได้แบบมีความสนุกสนานร่วมกันและทำให้เราละลายพฤติกรรมในการที่จะทำใน session อื่นๆได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เราได้รับรู้ข้อมูลจากพี่เขาแล้วก็จากพี่วิทยากรก็ให้ข้อมูลได้แน่นมากๆเลยเมื่อวานและรวมถึงวันนี้ด้วย
ใช่ ใช่
ที่ผมประทับใจนะครับ เป็นกิจกรรม ที่ได้ brainstorm ด้วยกันนะครับ ก็คือเอาความคิดนะครับจากเพื่อนๆสภาเด็กครับ แล้วก็ความคิดของพวกเรานะครับ มารวมกันครับ ในการปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ จากมุมมองตำรวจนะครับ กับมุมมองของประชาชนนะครับ ที่เขามองตำรวจเนี่ยว่าเป็นยังไงเราจะร่วมกันแก้ปัญหาเหตุการณ์นี้อย่างไรนะอะไรประมาณนี้
กิจกรรมที่ว่าเป็นการ discuss กันเนี่ยแล้วก็เหมือนวิเคราะห์สาเหตุปัญหา แล้วก็นำมาเขียนลงในกระดาษ แล้วก็เอาไปเขียนลงใน กระดานบอร์ด
ผมมองว่าโครงการครั้งนี้เป็นการนำตัวของเยาวชนที่เป็นผู้นำของเยาวชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพูดคุยกันซึ่งผมคิดว่าในประเด็นต่างๆที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของทุจริตเอง หรือว่าการพัฒนาองค์กรเอง ผมคิดว่าวันหนึ่งเราฐานะเยาวชนเราสามารถสะท้อนในส่วนความเป็นเยาวชนออกไป และพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาก็สามารถจะนำสิ่งที่เขาอยากพูดให้กับเราและผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีครับ
ค่ะและสำหรับนำกิจกรรมตรงที่เราเนี่ยได้เข้าร่วมเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนอยู่แล้วเราคิดว่าเราสามารถนำองค์ประกอบหรือความรู้ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้จากท่านวิทยากรของเราเนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในประเทศไทยของเราเนี่ยต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันครับ
สำหรับการต่อต้านการทุจริตนะครับ เป็นสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวมากเลยครับผมเลยคิดว่าเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ ที่จะมีจิตที่ไม่ทนต่อการทุจริต แล้วก็นำไปสู่การที่เราจะพัฒนา บุคลากรไปสู่ในอนาคต
ครับสำหรับความรู้ก็มี ค่อนข้างมากเลยครับเกี่ยวกับการ ทุจริตต่างๆ ก็ คิดว่ามันเราอาจจะคิดว่าเรื่องแค่นี้มันเล็กนิดเดียว มันอาจจะไม่เป็นอะไร แต่ว่าสิ่งที่คนภายนอกเนี่ยที่เขามองว่าเออ มันไม่ใช่นะมัน ทุจริตก็คือ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่าจะสังคมเนี่ยจะเพิกเฉยยังไง สุดท้ายเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ไม่ถูกแล้วก็เราไม่ควรทำ
จริงๆการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นตัวของผมเองหรือว่าการต่อยอดให้กับน้องๆผมคิดว่าในตัวของผมที่เป็นเราปฏิเสธเราต้องเดินหน้าสู่การพิทักษ์สิทธิ์ของเยาวชนหนึ่งนั้นคือการป้องกันทุจริตของเยาวชนผมว่ามันก็สำคัญมากๆแล้วก็ผมคิดว่าจากประสบการณ์แล้วก็ในของมหาลัยเองผมก็เป็นประธานสภาของ International Club ผมก็คิดว่าสามารถนำทั้งสองอย่างนี้ไปสืบทอดให้กับน้องๆที่อยู่ด้านหลังผมคิดว่าสิ่งที่เยาวชนควรทำคือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังดังนั้นแล้วก็พร้อมเอาความรู้ในวันนี้ให้กับน้องๆต่อไปครับ
อยากจะฝากเลยว่าการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเราเริ่มต้นจากง่ายๆเลยด้วยตัวเราเรามองเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่ควรไม่ว่าจะในสังคมในโรงเรียนหรือว่าในครอบครัวของเราเองถ้าเรามองเห็นสิ่งเนี้ยเราสามารถพูดได้เลยว่าโอเคสิ่งนี้มันไม่ถูกไม่ควรและเราไม่ควรทำใช่ครับ
ใช่ค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่คุณชาร์จแบตที่โรงเรียนมันก็ผิดแล้ว ใช่ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยมองข้ามปัญหาตรงนี้เลยค่ะ
ก็อยากฝากว่า เรื่องการทุจริตเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวครับ เราทุกคนเนี่ยจะต้องมี ใจที่ไม่ทนต่อการทุจริตครับ เราจะทำให้สังคมเนี่ยสู่ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ครับมั่นคงครับ
เพื่อนๆก็ค่อนข้าง enjoy แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อย
แล้วถ้ามีค่ายดีๆแบบนี้อีกก็อยากให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าร่วมมากกว่าที่จะเป็นแบบไม่ใช่แค่กลุ่มเป้าหมายนายร้อยตำรวจหรือว่าสภาเด็กและเยาวชนหรือมหาวิทยาลัยประเทศแต่ถ้าเป็นเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนพื้นฐานเด็กน้อยเนี่ยก็อยากให้น้องมีสิทธิ์มาเข้าร่วมในโครงการนี้เพราะโครงการนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ความรู้แน่นและก็ไม่อ่อมเลย
ถูกต้องค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พันตำรวจตรีหญิงมนัสนันท์กันทศรีค่ะ รองผู้บริหารศูนย์วิทยาการอาชญากรรมค่ะ ค่ะการจัดเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะคะ เรามองว่าเป็นการร่วมมือกันครั้งแรกของ UNODC ฝ่าย Anti-Corruption กับศูนย์วิทยาการอาชญากรรมค่ะ ซึ่งศูนย์วิทยาการอาชญากรรมมีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ข้อก็คือ 1. การจัดการองค์ความรู้ 2. คือเรื่องการเสริมสร้างทักษะให้กับ law enforcement หรือว่าผู้บังคับใช้กฎหมาย และ 3 คือการสร้างความตระหนักรู้ต่อภัยอาชญากรรมให้กับเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไปค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ ตอบโจทย์ข้อที่ 3 ค่ะ ที่เรามองว่าเราจะสร้างความตระหนักรู้ถึงภัยคุกคามในเรื่องของการคอร์รัปชันให้กับเยาวชน โดยในงานในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เยาวชนค่ะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวน้อยกัน ก็คือนักเรียนตำรวจนะคะ มาร่วมมือกันทำให้เห็นว่าเยาวชนที่เป็นเยาวชนนักศึกษาทั่วไป กับนักเรียนตำรวจเขามีความคิดต่อการต่อต้านการคอร์รัปชันอย่างไร แล้วก็พอมารวมตัวกันเนี่ยจะส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันต่อไปในอนาคตในการต่อต้านการคอร์รัปชันค่ะ การรวมตัวกันของภาคส่วนนะคะ เรามองว่าเป็นการรวมตัวกันของเยาวชนที่เป็นนักศึกษาทั่วไป และนักเรียนนายตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวน้อยละกันซึ่งต่อไปเนี่ยเขาจะกลายเจ้าหน้าที่ตำรวจในอนาคตนะคะ มองว่ามาสร้างความเข้าใจด้วยกันตั้งแต่แรก โดยมองว่าถ้าเขามีความเข้าใจถึงกระบวนการทำงานด้วยกัน เข้าใจประชาชน เข้าใจตำรวจ ตำรวจเข้าใจประชาชน ย่อมจะเกิดความร่วมมืออันดีต่อไปในอนาคต และในประเด็นการต่อต้านการคอร์รัปชันเนี่ยบางทีคำว่าคอร์รัปชันในมุมมองของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมือนกัน แล้ววิธีการจัดการและการรับมือของมันอาจจะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกัน พอเรามาจูนด้วยกันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะดีขึ้นต่อไปค่ะและที่สำคัญธีมในปีนี้เป็นธีม Open Data การ Open Data เนี่ย Open แต่ไม่มีคนมาช่วยตรวจจับก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรามา encourage ให้เกิด เขาเรียกว่าความรู้สึกอยากจะ open ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่เด็ก ในขณะเดียวกันก็ encourage ให้กับตัวเด็กและเยาวชนที่อยากจะเข้ามาช่วยเป็น whistleblower ตั้งแต่เด็กค่ะมองว่าสิ่งนี้มันจะมีผลดีในอนาคตต่อไปค่ะ เรามองว่า วันนี้ในการจัดการประชุมครั้งนี้ค่ะมีเรื่องของการทำ Open Data ซึ่งในทีม Open Data เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจาก Hand Enterprise เข้ามาทำเวิร์กช็อปค่ะ ซึ่งในเวิร์กช็อปที่ทำเนี่ยก็มีการทำ Design Thinking ขึ้นมา แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบว่าเขาเลือกประเด็นไหนที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันบางกลุ่มเรื่องของคุณภาพการทำงาน เช่นมองว่าถ้าคุณภาพการทำงานของตำรวจดีแล้วมันจะไม่เกิดโอกาสให้เรียกรับสินบนได้ หรือบางกลุ่มมองเรื่องของการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ มองว่าเรื่องของการใช้อำนาจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นเรื่องเป็นการคอร์รัปชันที่สำคัญที่สุดของตำรวจ มองว่าจะจัดการลดอำนาจยังไง ลดดุลยพินิจยังไง ซึ่งไอเดียเหล่านี้น่าสนใจมาก เรามองว่าเราจะเก็บเกี่ยวไอเดียเหล่านี้แล้วก็มาคุยกันว่าจะนำไอเดียนี้ไปต่อยอดเพื่อพัฒนาเป็นการต่อต้านคอร์รัปชันในภาพรวมที่มีความ sustainable ต่อไปได้อย่างไรค่ะ ก็มีโปรเจกต์น้องๆก็น่าสนใจ อยากจะให้รอติดตามและรับชมได้ในเพจของเราต่อไปค่ะ ก็มองว่าศูนย์ของเราค่ะเป็นศูนย์ตั้งใหม่เพิ่งเริ่มขึ้นมาได้ประมาณไม่ถึงปีค่ะ แต่เรามีความตั้งใจมี passion ที่จะจัดการความปลอดภัยในสังคม โดยใช้หลักคิดทางวิทยาศาสตร์ เพราะมองว่าการจะทำอะไรอะค่ะเราจะต้องมีการทดลอง มีการตั้งสมมติฐานการทดลองก่อนแล้วออกไปใช้ เรามีความตั้งใจสูงมากในเรื่องนี้ แล้วก็เรามีทีมงานที่พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะร่วมงานกับเรา หรืออยากจะให้เรา ศึกษาประเด็นไหน หรือว่าจัดการเรื่องประเด็นไหนค่ะสามารถ reach out มาหาเราได้ ติดต่อเข้ามาหาเราได้ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ www.center.crimescience.com ค่ะ แล้วก็ตัว Facebook นะคะก็ Center for Crime Science แล้วก็ตัว IG เราก็มีนะคะ Center for Crime Science แล้วก็ TikTok ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเราพยายาม reach out หาพวกคุณทุกช่องทางแล้ว ก็ได้โปรดนะคะ ถ้าอยากจะสนใจในงานของเราก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ